ที่เห็นด้านหน้านั้นเป็นการแสดง พลุประกอบแสงสีของ แสดงหนังใหญ่นะครับ ที่บริเวณวัดกัลยา นะครับ จังหวะเรือ สำราญวิ่งมาพอดีครับ ที่เห็นนั่นก็พระปรางวัดอรุณนะครับ ตรงจุดวัดกัลยานี้จะเป็นแสดงหนังใหญ่ แสดงเป็นรอบนะครับ จะแสดงมากกว่า สะพานพุทธนะครับ จุดพลุก็จะจุดพลุประมาณไม่เยอะมากนะครับ
และสวยงามอย่างมาก Suphannahong is one of our country's most important
เรือสวยงามครับ
used to this day in
ต่อเนื่องไปนี่ก็คือสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธวัดประยูร แถวนี้จะมีวัดติดต่อกันหลายวัดนะครับ จังหวะเรือ ล่องมาพอดีครับ สังเกตบนเรือนะครับ คนเยอะนะครับ คนมาชมกันเยอะ เมื่อจังหวะเรือเห็นการแสดงที่เรือก็จะวิ่งชะลอชะลอแบบนี้ ล่องไปเรื่อยๆชม การแสดงไปด้วย ช่วงประชุมเอเปคมานี้จากตรงนี้มาคนเยอะนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยา เรือสำราญ เรือ ของโรงแรม เรือร้านอาหารคนเยอะมาก รวมทั้งเรือเหมาลำก็เยอะ มาชมพลุ
As moonlight fills the sky once again to embody the ubiquity of the Asia-Pacific Economic Cooperation Council, or APEC.
เดี๋ยวก่อนเอาหน้ามาให้ดูก่อนลูกชายอยู่ด้วยกันเลยค่ะ
เลื่อมลายสาย
เอารับลูกชายแล้วก็ประชุมกับลุงก่อน
ส่งสะท้อนศิลปะวัฒนธรรมประเพณี คู่สายน้ำเจ้าพระยา และทอฉายความเรืองรองของแผ่นดินทอง แห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งพร้อมต้อน
วันนี้ท้องฟ้าโปร่งนะครับ ช่วงนี้ไม่มีฝน
Invite you to discover the Thai way of life and
ก็จะมีจุดพลุประกอบการแสดงแบบนี้ การจุดพลุบริเวณ วัดกัลยาณมิตรนะครับ ฝั่งธน การแสดง พลุประกอบแสงสี หนังใหญ่นะครับ สวยงามมากครับ
ขอเสียงปรบมือกับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ
เสียงปรบมือรอบคุ้งน้ำ ก็จบการแสดงไปแล้วนะครับ ท่านชมคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ